รถสายลุยตัวจริงเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่คือบรรยากาศท่ามกลางสายฝนอยู่กับพระเอก หุ่นบึกบึน หล่อเท่ทุกมุมมองครับ All New Isuzu V-Cross 4x4 พระเอกตัวจริงครับ เพราะว่านี่คือรถอเนกประสงค์ที่แท้จริง ที่จะพาคุณตะลุยข้ามทุกขีดจำกัด พร้อมอยู่เคียงข้างคุณเพื่อข้ามผ่านทุกอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดายครับ เพราะว่า All New Isuzu V-Cross 4x4 เนี่ยมีระบบพิเศษหลายอย่างที่ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับท่านที่อยากได้รถ 4 ประตูนั่งสบายๆ แต่ก็อยากได้ระบบ 4 Wheel และระบบอัจฉริยะที่จะช่วยให้ไปเที่ยวได้สนุกขึ้น ตะลุยในกิจกรรมวันหยุดของครอบครัวได้สนุกขึ้น รวมถึงเวลาที่เดินทางไกลครับ ยังสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยครับ เพราะว่าขุมพลังพละกำลังของ V-Cross 4x4 เนี่ย สมรรถนะสูง 190 แรงม้าครับ แต่ก็ยังคงความประหยัดน้ำมันด้วยนวัตกรรมเฉพาะของ Isuzu บวกกับช่วงล่างแบบพิเศษที่ยึดเกาะถนนดีเยี่ยม และช่วงล่างก็ยังมีความนุ่มนวลนั่งสบายทุกเส้นทางครับ นี่คือพระเอกตัวจริงครับ ด้วยความที่เป็นรถขวัญใจมหาชน Isuzu D-Max V-Cross จึงมีชุดแต่งเท่ๆ หลายรูปแบบให้ได้เลือกครับ และที่นี่ครับคือระยอง Isuzu ยินดีแต่งเท่ๆ ให้กับทุกท่านที่ชอบได้ตามความสะดวกทุกรูปแบบเลยครับ ทั้งกันชนหน้า กันชนท้าย ล้อแม็กอย่างดี รวมถึงถ้าท่านอยากจะติดตั้งเต็นท์ไว้บนหลังคานะครับ เราก็มีอุปกรณ์พิเศษที่สามารถติดตั้งให้ได้ด้วยนะครับ การรีวิวที่ดีต้องมีโปรโมชั่น และสำหรับ V-Cross 4x4 รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ครับ พร้อมชุดแต่งออฟโรดอย่างดีรอบคัน ล้อแม็กเท่ๆสปอร์ตออฟโรดอย่างดีรอบคัน ทั้งหมดนี้ครับ ใช้เงินออกรถเพียง 39,900 บาทครับ สามารถออกรถได้จริงครับ 39,900 บาท พร้อมกับประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟิล์มเกรดพรีเมียมอย่างดี กระบะไลเนอร์ และของแถมพิเศษอีกหลายรายการครับ โทรหรือไลน์ 08-456-45670 08-456-45670 โชว์รูมอันดับหนึ่งภาคตะวันออก มุ่งมั่นเพื่อความสุขทุกการบริการ ระยองอีซูซุเซลส์ยินดีบริการครับ